ใกล้เข้ามาอีกนิด ชิดชิดเข้ามาอีกหน่อย ได้เวลาคอนเทนต์แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ EP 80-67 ค่ะ
อะไรมาคอนเทนต์อะไรตรงนี้เอาเหรอ
ค่ะ เชิญประจำตำแหน่งเลยค่ะ
เดี๋ยว
ถอดอะไรนะ ผ้ากันเปื้อนก่อน
เปิดเลย
เปิดแล้วจ้ะ
มา
มาค่ะ
ครบ
ครบค่ะ พร้อมค่ะ
เรียบร้อย
พร้อมนะคะ
พร้อม
เชิญค่ะ
เชิญ
ทำไมจิ๊กโก๋จัง
EP เท่าไหร่
80-67 ค่ะ ค่ะ
80โอเค 80-67 นะ
จ้ะ
ก็
มานำเหนือ
นำเหนือเรื่อง
อ๋อ เผื่อบางท่านไม่เห็นเนาะ
เล่มนี้ บางท่านไม่เห็น
ลงซ้ำจ้ะ
ลงซ้ำหน่อย
ค่ะ
เหล็
ยังมีอีก ยังมีอีก
ก N695 นะครับ
ค่ะ
N695 นะครับ เป็นทรง อะไรดีอ่ะ
ส่งไปเรื่อย ได้ไหม
<laughs> จริงๆมันเป็นโบวี่
ก็ เอาเหรอ
แล้ว ทำเป็น
ทำ
dagger
อ๋อ
โบกึ่ง dagger กึ่งโบวี่ก็เลยมันออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> ก็เลยออกมาแบบลักษณะนี้นะครับ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่
ลดแล้วนะคะ
2,550 ครับผม ตัวนี้ลดละ
ค่ะ
2,550 บาท ใบนี้ยาว จำไม่ได้เลยนะ ใบยาว 6 นิ้ว ใบกว้าง 1.5 สัน 5 มิลนะครับ ด้ามยาว 5 นิ้ว
ปกติราคานี้ไม่ได้นะคะ ราคาเงากระจกเนี่ย
ปกติงานตัวนี้จะอยู่ที่ 3,000 3,000 อัพ
เป็นงานเหมือน ก็ค่ะเพราะว่าเป็นงาน2ชิ้น
นะครับ
คือเหมือนกับเราเก็บคมสอง
ถ้าเป็น
ทำคมสอง
งานเงา dagger นี่นะ มีโทรศัพท์เข้า
ค่ะ เดี๋ยว stop ไปก่อนค่ะ
ขอพักแป๊บนึง เล่มไหนละ
เล่มแรกเนี่ยแหละค่ะ
เล่มแรกนี่เหรออ๋อมา
ค่ะ ฝนก็ตกกันจะ
ฝนตกอากาศ
ได้เรื่องได้ราวไหมเนี่ย
บรรยากาศดี
มา
จบแล้วนี่
ยังไม่จบ
ก็
เพราะฉะนั้นละหนีไปรับโทรศัพท์อ่ะ
2,505 อ๋อ 2,550 บาทนะครับ เหล็ก
ค่ะ
N695 ใบยาว 6 นิ้ว ใบกว้าง 1 นิ้ว
ค่ะ
สันหนา
ค่ะ
5 มิล ด้ามยาว
ค่ะ
5 นิ้ว นะครับผม สำหรับเหล็ก N695 เล่มที่ 1
ไม่ตัดกระดาษเหรอ
อ๋อ
เอาไปฟันเนี่ย ฟันได้ไหม อันนี้ฟันได้ไหมคะเนี่ย ทำ
ฟัน
ฟันเล็กๆน้อยๆนี่ได้ใช่ไหมเล่มนี้นะคะ
เล็กๆน้อยๆได้นะครับ ครับผมเล็กๆน้อยๆได้
ค่ะ
มันเป็นเหล็กต้านสนิมนะตรงนี้นะ เป็นเกรดที่ว่าเขาใช้กับงานเครื่องมือแพทย์
อ๋อ
โอ้เอาละ
งานก็พวกตกปลาออกทะเลนี่จะพอถูไถใช่ไหมคะ
นี่ งานตกปลาออกทะเลนี่สบายไม่เป็นสนิม
อ๋อ ตกปลาออกทะเล
ครับ
อะไรที่มันเกี่ยวกับความชื้นนี่คือ save สนิมไปได้พอ่ควรทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช ครับ
ค่ะ เดี๋ยวท่านไหนสนใจเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ
ครับผม
ค่ะ เสร็จไปหนึ่งเล่มค่ะ
เล่มที่ 1เล่มที่ 2
เดี๋ยวสอบฝนหยุดพอดีค่ะ
N695 เช่นเดียวกันนะครับเหล็ก N695 ด้ามเขากวาง ใบยาว 4.5 นิ้ว 4.5 นิ้ว
ช่างรันดิฉันบอกแล้วว่าเขียนโพยไว้เขียนโพยไว้
เดี๋ยวจำไม่ผิด <laughs> จำไม่ผิด
เดี๋ยว
4.5 ครบละ
แล้วก็เรียงรอนั่นแหละ
ใบยาว 4.5 ด้ามยาว 5 นิ้ว ด้ามยาว 4.5 แล้วเนาะ
เห็นไหมดิฉันบอกให้วัดแล้วเขียนโพย
5 นิ้วนะ
จะได้ท่องเอา
แหมดูด้วยสายตา แล้วก็ใบกว้าง 1 นิ้ว
เล่มที่2นะ
ใบกว้าง 1.5 นิ้ว สันหนา สันตัวนี้จะหนาอยู่ที่ 4 มิลนะครับ สันหนา 4 มิล เล่มที่
ราคา
2 ตัวนี้เล่มนี้ 2,250
ยังราคาเดิมอยู่เหรอ
ครับ
ดิฉันบอกไปแล้วไงว่าขึ้นอีก50 บาท
ไม่ขึ้น เล่มนี้ยังไม่ขึ้น
อ๋อยังเหลืออีกแล้วทองเหลืองอ่ะ
ยังเหลืออยู่
โอเค
2,250 นะครับ
ค่ะ ตัดสิตัดกระดาษสิคมไหม เอานิ้วมาลองสิ
ขอนิ้วแม่ค้าก่อนนะ
ว้า
นี่นะครับ
โอเคคมมากคมจัดคมนานคมมีท่าน FC ทักมาว่ามันคมไหมครับน่ะ ก็ต้องซื้อไปใช่ไหมคะ
ก็ ต้องซื้อไป
ซื้อไปแล้วเราไปลองดูนะคะ
ลองดูครับ ลองตัดนิ้วดูก่อนนะอันดับแรก
แต่ดิฉันตอบไปว่าคมจัด
โอเค 2,250 เล่มที่
มาเล่มที่ 3
3
เล่มที่2เนี่ย2,250อันนี้ราคาเดียวกันแน่ๆเลย
ไม่ครับ
ฮะ
เล่มนี้ เหล็ก N695
อ๋อมันเล็กกว่านี่นา
เล็กกว่าครับ
ค่ะ
ใบ 4 นิ้ว
ใบเล็กกว่าแล้วด้ามก็เล็กกว่านิดนึง
แล้วก็ ใบกว้าง 1.5 สันหนา 3 มิลนะครับ ตัวนี้สันจะบางกว่าด้าม 4 นิ้ว
ค่ะ
นะครับ
1950
เล่มนี้จะอยู่ที่ 1950 นะครับ
50 ค่ะ
1,950 บาท
ถ้าเล็กกว่านิดนึงก็1950ค่ะ แล้วพูดพร่ำทำเพลงเลยนะตัดจิ๊บๆเลยนะ
ตัดไป นี่นะครับ
นี่เล่มที่3นะคะ1950เดี๋ยวก่อนจะวางโชว์อีกทีนะคะช่างรัน
นี่ นี่
ค่ะ
นี่คม
พอเฮ้ยดิฉันเสียวนิ้ว โอเคเล่มที่3ผ่านไปต่อไปเล่มที่ 4
ถาม เล่มที่ 3เล่มที่
ค่ะ
4ครับ
เล่ม4ก็ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันครับ
ค่ะโอ้แต่ด้ามสวยจังเลย
1950 1950 เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ นี่
ขนาดตัวนี้จะอยู่ที่
โอ้แต่นี้เป็นเงากระจก
4.5 นิ้วนะฮะเล่มนี้จะเป็นเงากระจกเลยผมทำให้
สวยมากสวยมากสวยมากค่ะสวยมากค่ะ
4.5 นิ้ว
ค่ะ
ใบยาว
เล่ม
4.5 ใบกว้าง 1.5 นะครับ
ที่4นะคะ
ด้าม 5 นิ้ว สันหนา 3 มิลนะครับ เงากระจก เล่มนี้จะเป็นงานเงากระจก
สวยมาก
นี่นะครับ
หรูบูติกเลยนะคะเนี่ย
นี่นะโอ้ยนิ้ว
โอ้ ช่างอรัญทำจิเดี๋ยวเถอะ ถ่ายคลิปยังไม่เสร็จนะ
<laughs> แหม
เดี๋ยวเลือด
นะครับ 1,950 บาท
ค่ะเล่มที่ 4 ต่อไปเล่มที่5ค่ะ
รวมส่งนะครับ เล่มที่ 4 เล่มที่ 5
นี่ทำไมมันเยอะจังเนี่ยวันนี้ โอ้ยนี่ก็สวย
นี่ก็เงากระจกครับ
สวยทุกเล่มเลย
ใบยาว 4.5 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ 4.5 นิ้ว ด้ามยาว5นิ้วใบ
อันนี้เท่าไหร่เล่มนี้ใหญ่นี่นะ2,200เหรอ
ไม่เท่ากันครับเท่ากันใบกว้างก็ 1.5 เท่ากันครับดูทรง
แล้วทำไมเล่มนั้นมัน2,200ล่ะคะ
ไหนครับ
เล่มที่สองอ่ะ
เล่มที่2 เหล็กหนากว่าครับ
อืม อ๋อเหล
ความหนาของเหล็ก็
กราคาเหล็กมันต่างกันค่ะค่ะค่ะต่างไปนิดก็เลยต้องขึ้นไปตามราคาเหล็กนะคะ
ราคาเหล็กต่างกันมาก ราคาเหล็กต่างกันมากเลย
ค่ะโปรดเข้าใจด้วยนะคะ
ความหนาของเหล็กจะต่างกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ขนาดแค่3 มิล
อืมค่ะค่ะ
นะครับ
อันนี้1950เหมือนกันนะคะ
อันนี้ก็ 1950ครับ
ค่ะเล่มที่5นะคะ
เดี๋ยวคมไหมคม
ฝนตกแต่ทำไมร้อนจังเลยเนี่ย
นี่ครับ เดี๋ยวเขาก็หาว่าไม่คม
ระวังนิ้วนะช่างรัน
เอาโค้งๆเลยนะ
โค้งโค้งโค้งเลยเอากระดาษลูกมาตัด
นะครับ 1,950 บาทกระดาษรูปหมดละ
หมดละเดี๋ยวส่งลูกไปเรียนหนังสือก่อนจะได้สมุดมา เล่มสุดท้าย
โอเค เล่มสุดท้ายยังอยู่นะครับ
เจ้าของยังไม่มาเลยเนี่ย
เจ้าของยังไม่มาเล่มเล็กเล่มเล็กๆ
1450
1,450 บาท
ค่ะ
รวมส่ง
เล่มที่6ใช่ไหมคะ
1,450 รวมส่งนะครับใบยาว
ค่ะ
2.5 นิ้วเท่านั้นเองนะครับ
อืม
สัน3 มิลใบกว้าง1นิ้วด้ามยาว 4.5 นิ้วนะครับไม่ถึง5นิ้วนะ น่าจะถ้าจำไม่ผิดแล้ว4.5 นิ้ว เต็มมือเนี่ย
ค่ะ
แต่ด้ามมาจับเต็มมือแต่ใบมันเล็ก
อืมอืมอืม
ไว้สำหรับ
ขนาดมีดพกอ่ะมีดพก
ตัดเล็กๆนะครับทุกเล่มมีซองพกนะครับทุกเล่ม
มีดพก ค่ะ
แม่ค้าช่วยซองนะ
เดี๋ยวดิฉันส่องให้
ทุกเล่มจะมีซองให้นะครับทุกเล่ม
ค่ะโอเคค่ะเช่นเคย
เช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เช่นเคย จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
สำหรับช่างอรัญจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลย
ถ้ากดแชร์ให้จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยเนาะเพราะว่าจะได้เจอท่านอื่นๆจะได้เห็นด้วยนะคะ
ลูกค้าท่านอื่นจะได้เห็นเป็นบุญด้วยนะ
เป็นบุญ <laughs> ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ